เรื่องราวของนิ่ม สาวสวยประจำหมู่บ้าน ด้วยความสวยของเธอนั้นจึงทำให้มีหนุ่มๆมาหมายปองเธอ แต่นิ่มก็ได้มาแต่งงานกับแสบ ผู้ชายที่ไม่ได้มีความหล่อเหลาอะไรเลย แต่แสบเป็นผู้ชายที่ขยันขันแข็งมาก ช่วงแรกๆ นิ่มอยู่กินกับแสบอย่างมีความสุข แต่พอนานวันไป นิ่มเองก็เริ่มเบื่อในตัวแสบ เพราะว่าในแสบสามีของเธอนั้น วันๆเอาแต่ทำงาน กว่าจะเสร็จงานก็มืดค่ำ ไม่ค่อยได้สนใจในตัวเธอสักเท่าไหร่ เมื่อแสบทำงานเหนื่อยมากๆ การบ้านเขาก็ไม่ยอมทำ มันจึงทำให้นิ่มเกิดความเบื่อหน่าย และอยากจะมีผัวใหม่นั่นเอง เธอนั่งคิดทบทวนอยู่หลายวัน เธอจึงเดินทางไปหาแม่ของเธอ ซึ่งก็คือป้านวลอยู่ต่างอำเภอออกไป เช้าวันรุ่งขึ้น นิ่มก็ได้เดินทางมาหาป้านวล เมื่อมาถึงบ้าน ป้านวลก็เอ่ยถามกับนิ่มว่า อ้าว นิ่ม มีธุระอะไรล่ะลูก เดินทางมาถึงนี่เชียว โธ่แม่ ฉันก็คิดถึงแม่นะสิ แล้วฉันก็ยังมีเรื่องกลุ้มใจอยากจะมาปรึกษาแม่อีกด้วย มีเรื่องอะไรของเอง กลุ้มอกกลุ้มใจอะไรลูก อ่ะ มีอะไรก็พูดมาเลย ไม่ต้องเกรงใจแม่หรอก นิ่มเมื่อได้ยินป้านวลพูดดังนั้น เธอจึงรีบตอบกับป้านวลไปว่า ก็พี่แสบผัวฉันนะสิแม่ วันๆทำแต่งาน ไม่ค่อยสนอกสนใจฉัน การบ้านก็ไม่เคยทำ ฉันละเบื่อจริงๆ ฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงมาเลือกพี่แสบ ทั้งๆที่ก็มีผู้ชายมาชอบฉันเยอะแยะมากมาย ไหนจะเป็นทหาร ตำรวจ พ่อคงพ่อค้าก็มีมาชอบฉัน แต่ฉันนี่มันโง่จริงๆ ดันมาเลือกพี่แสบเนี่ย ตัวก็ดำ ซื่อบื้อก็ซื่อบื้อ ป้านวลได้ยินดังนั้นก็ถึงกับขมวดคิ้ว และพูดกับนิ่มไปว่า อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูก ก็ไอ้แสบมันก็ขยันดีไม่ใช่เหรอ ตอนนั้นเองก็บอกว่าเองชอบ เพราะว่ามันขยัน และมันก็ซื่อสัตย์กับเองด้วย ก็ใช่แหละแม่ ตอนนั้นน่ะเขาก็ขยันดี เขาก็เอาอกเอาใจฉันดี แต่ตอนเนี้ยมันไม่เหมือนเดิมแล้ว เขาไม่ค่อยมีเวลาให้ฉันหรอก วันๆก็อยู่ในทุ่งนานั่นแหละ ตากแดดจนตัวดำคร่ำครึหมดแล้ว ฉันบอกตรงๆว่าฉันเบื่อ ฉันอยากจะมีผัวใหม่ ฉันอยากจะได้คนที่เอาอกเอาใจฉัน สนใจในตัวฉัน ไม่ใช่วันๆทำแต่งาน ฉันไม่ชอบแบบนี้เลยแม่ ป้านวลถึงกับตกใจเมื่อได้ยินนิ่มลูกรักพูดกับตนแบบนั้น แกจึงบอกกับนิ่มไปว่า เอ็งแน่ใจเหรอนิ่ม เอ็งคิดให้ดีๆนะลูก ผู้ชายดีๆไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะ แต่ถ้าเอ็งคิดว่าเอ็งคิดดีแล้ว แม่ก็ไม่ว่าอะไรเอ็งหรอก เอ็งว่ายังไงแม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ นิ่มถึงกับยิ้มออกมาเลยทีเดียวเมื่อได้ยินป้านวลพูดแบบนั้น แต่เธอไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ป้านวลพูดนั้นมันตรงข้ามกับสิ่งที่ป้านวลคิด แล้วนิ่มก็บอกกับป้านวลไปว่า นี่แม่ แม่ยังจำพวกหนุ่มๆที่เคยมาจีบฉันเมื่อตอนฉันเป็นสาวๆได้ไหม เออ ก็พอจำได้มั่งจำไม่ได้มั่งอะทำไมล่ะ ก็มีอยู่ 2-3 คนนะแม่ ที่ตอนเนี้ยเขาก็ยังเป็นโสดอยู่ และเขาก็ยังบอกฉันอีกว่า เขาอะจะรอฉันจนกว่าฉันจะเลิกกับพี่แสบ ฉันจะลองไปหาพวกเขาดู ฉันอยากจะไปถามพวกเขาว่าพวกเขาอะยังรอฉันอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครที่ถูกใจฉันทำให้ฉันมีความสุขได้ ฉันก็จะเลิกกับพี่แสบแล้วก็ไปอยู่กับเขา แม่ว่ายังไง ไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม ป้านวลรีบตบปากรับคำนิ่ม เออ เดี๋ยวแม่ไปเป็นเพื่อน มีคนไปเป็นเพื่อนก็ยังดีกว่าไปคนเดียว แต่ที่ป้านวลไปกับนิ่มนั้น เป็นเพราะว่าป้านวลจะได้คอยว่ากล่าวตักเตือนนิ่มได้ ไม่ให้นิ่มถลำลึกไปมากกว่านี้ ดีเลยแม่ ถ้างั้นพรุ่งนี้ฉันมารับแม่แต่เช้านะ วันนี้คงไม่ทันละ มันบ่ายมากแล้ว กว่าจะไปครบ3บ้าน มืดกันพอดี พรุ่งนี้แม่อาบน้ำแต่งตัวรอฉันแต่เช้าเลยนะ ฉันจะรีบมาแต่เช้า จะได้รู้ความกันว่าจะเอายังไง เออ แล้วแต่มึงนิ่ม พรุ่งนี้มึงก็มารับแม่แล้วกัน แม่จะรอ จ้ะแม่ ถ้างั้นวันนี้ฉันกลับบ้านก่อนนะ เออ ขับรถดีๆนะลูก จ้ะแม่ แล้วนิ่มก็เดินทางกลับบ้าน พอตอนเช้า นิ่มก็รีบอาบน้ำแต่งตัวและมารับป้านวลที่บ้าน ไปแม่ เดี๋ยวฉันจะพาแม่ไปรู้จักแฟนเก่าฉัน เขาเป็นถึงตำรวจเลยนะ นิ่มกับป้านวลก็เดินทางมาถึงบ้านของแฟนเก่าของนิ่ม เมื่อเดินทางมาถึง นิ่มก็ได้ทักทายแฟนเก่าเขาไปว่า สวัสดีจ้ะพี่หนุ่ม ทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะ พอดีฉันกับแม่ผ่านมาน่ะ ก็เลยแวะหา พี่ว่างพอจะคุยกับฉันกับแม่หน่อยได้ไหมจ๊ะ อ๋อ ได้สิครับนิ่ม เชิญเลยครับ ตอนเนี้ยพี่ว่างอยู่พอดี วันนี้พี่ก็ไม่ได้เข้าเวร สะดวกเลยครับ เชิญครับคุณแม่ ทั้งสามคนก็นั่งคุยกันสนุกสนาน ต่างถามสารทุกข์สุขดิบกัน เพราะไม่ได้เจอกันมานาน ป้านวลนั่งคุยอยู่ด้วยพักหนึ่ง แกก็ขอตัวออกไปกินหมากอยู่นอกบ้าน ปล่อยให้นิ่มและหนุ่มได้คุยกันตามลำพังสองคน และนิ่มก็เอ่ยปากถามกับหนุ่มไปว่า พี่หนุ่มอยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอจ๊ะ แหมเป็นโสดอยู่ได้ตั้งนานหลายปี หนุ่มรีบตอบกับนิ่มไปว่า โธ่นิ่ม พี่ก็เหงาบ้างแหละ แต่พี่ก็ไม่ได้คิดที่จะมีใครนะ ถ้าหาผู้หญิงแบบนิ่มไม่ได้ พี่ก็คิดว่าพี่อยู่เป็นโสดดีกว่า นิ่มได้ยินชายคนรักเก่าพูดแบบนั้น เธอก็ถึงกับหัวใจพองโต และถามกับหนุ่มไปว่า นี่พี่หนุ่มไม่เคยมีใครเลยเหรอจ๊ะ อยู่คนเดียวมาตลอดเลยเหรอ อ๋อ ก็ไม่หรอกนิ่ม พี่ก็เคยแต่งงานมีเมีย แต่ว่าเมียของพี่นั้น ช่างไม่เอาไหนเลย วันๆเอาแต่ออกเล่นไพ่ งานบ้านงานเรือนไม่ทำ กับข้าวกับปลาพี่ก็ต้องเป็นคนทำให้กิน มันไม่ไหวน่ะ พี่ก็เลยเลิกกัน ถึงพี่จะเคยมีเมียมาแล้ว แต่ใจพี่ก็ยังคิดถึงนิ่มอยู่ตลอดนะ นิ่มถึงกับยิ้มหวานกันเลยทีเดียว เมื่อได้ยินหนุ่มคนรักพูดกับเธอแบบนั้น เธอจึงเอ่ยถามอีกว่า อ้าว แล้วตอนนี้พี่หนุ่มอยู่กับใครล่ะจ๊ะ อยู่คนเดียวเหรอ นิ่มเธอเอ่ยถามเพื่อจะหยั่งเชิง และให้รู้แน่ว่า หนุ่มแฟนเก่าของเธอนั้น ตอนนี้ยังไม่มีใคร อ๋อ พี่ไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกครับ พี่อยู่กับแม่นะครับ นิ่มที่ได้ยินดังนั้น ก็ถึงกับยิ้มไม่หุบ แถมยังบอกกับหนุ่มอีกว่า แหม น่ารักจังเลยนะคะ อยู่กันสองคนแม่ลูก แล้วไม่อยากจะมีคนมาอยู่เพิ่มเหรอคะ หนุ่มรีบตอบกับนิ่มไปว่า ก็อยากนะครับ พี่ก็อยากจะมีใครสักคนหนึ่ง อยากจะมีเมียมาอยู่ด้วย จะได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ อีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้แม่ของพี่ก็ป่วย นอนติดเตียงอยู่ พี่ก็อยากจะมีใครสักคนมาคอยช่วยพี่ดูแลแม่เวลาพี่ไปทำงานนะครับ นิ่มเมื่อได้ยินคำว่าติดเตียง เธอถึงกับหุบยิ้มกันเลยทีเดียว และนิ่มก็อยู่คุยกับแฟนเก่าของเธออีกสักครู่หนึ่ง จึงขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อน พี่หนุ่ม พอดีฉันมีธุระจะต้องไปทำต่อน่ะ เดี๋ยวฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะ อ๋อ ได้ครับน้องนิ่ม ถ้ามีโอกาส พี่หวังว่าเราได้เจอกันใหม่นะครับ ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ แล้วนิ่มก็พาป้านวลเดินทางกลับบ้าน พอขึ้นรถป้านวลก็เอ่ยถามกับนิ่มไปว่า เป็นไงล่ะ นิ่ม ไอ้หนุ่มแฟนเก่าของเองเนี่ย ถูกใจเองไหมล่ะ โอ๊ย ถูกใจอะไรล่ะแม่ พี่หนุ่มเนี่ย ภายนอกก็แลดูดีนะ แต่ฟังดูน่าจะเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ ขืนฉันมาอยู่กับเขาอะ ฉันต้องทำงานบ้านงานช่อง แถมแม่เขายังป่วยติดเตียงอีก ยังมีหน้ามาพูดว่าอยากจะหาเมียมาช่วยดูแลแม่ โอ้ย ใครจะเอา ฉันไม่เอาด้วยคนนึงแหละ ต้องมาคอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้คน ฉันไม่ไหวอะแม่ กลับเหอะวันเนี้ย ไม่ได้ความอะไรเลย ป้านวลก็ยิ้มออกมา และพูดกับนิ่มว่า กลับบ้านเถอะ ป่านเนี้ยไอ้แสบคงทำกับข้าวกับปลารอเองแล้ว ก็ใช่นะสิแม่ พี่แสบอะไม่เคยให้ฉันต้องทำอะไร นี่อะไร อยากมีเมีย แต่จะให้เมียทำนู่นทำนี่ ฉันไม่เอาด้วยคนหรอก แล้วนิ่มกับป้านวลก็พากันเดินทางกลับบ้าน พอเช้าวันต่อมา นิ่มก็มารับป้านวลอีก แล้ววันนี้เธอก็พาป้านวลไปพบกับแฟนคนที่สองของเธอ นิ่มขับรถมาจอดตรงหน้าร้านทองในตลาด แล้วนิ่มก็หันไปพูดกับป้านวลว่า เป็นไงล่ะแม่ นี่ไง บ้านพี่นพแฟนเก่าฉันอีกคนนึง เมื่อวันก่อนอ่ะ เขายังโทรหาฉันเลยนะแม่ เป็นไง รวยไหม พี่นพเนี่ย เขาเป็นเจ้าของร้านทองเลยนะแม่ เออ เป็นอะไรก็เป็นเถอะ ขอแค่อย่างเดียวอะ ขอให้เป็นคนดีก็แล้วกัน ไปแม่ ลงไปหาเขากัน ไป ไปก็ไป แล้วนิ่มก็พาป้านวลลงไปหามานพ พี่มานพคะ พอดีนิ่มกับแม่ผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะมาหาพี่มานพนะคะ พี่มานพว่างหรือเปล่าคะ สวัสดีครับนิ่ม พอดีพี่ว่าพี่กำลังจะออกไปทานข้าว นิ่มกับแม่ทานข้าวมาหรือยังครับ ถ้ายังไปทานข้าวด้วยกันนะครับ นิ่มรีบตบปากรับคำไปกับมานพ และมานพก็พานิ่มและป้านวลมาร้านอาหารหรูในเมือง ทั้งสามนั่งกินอาหารกันอย่างอร็ดอร่อย พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แล้วก็เช่นเคย ป้านวลแกก็รู้งานซะจริงๆ แกขอตัวออกไปเดินเล่นในตลาด ปล่อยให้นิ่มและคุณมานพได้พูดคุยกันสองต่อสอง พอป้านวลออกไปแล้ว มานพก็เปิดฉากพูดกับนิ่มว่า น้องนิ่มครับ ตอนเนี้ยพี่กำลังจะเปิดร้านทองอีกสาขาหนึ่ง พี่กำลังหาหุ้นส่วนอยู่ น้องนิ่มอยากจะมาลงทุนกับพี่ไหมครับ พี่รับรองเลยว่ามันเป็นการลงทุนที่ดีมากๆ น้องนิ่มจะได้ค่าตอบแทนที่สูง และได้ตลอดด้วย มันเป็นการลงทุนที่มั่นคงนะครับ นิ่มคิดว่ายังไงครับ นิ่มรีบตอบกลับมานพไปว่า คือว่าพี่มานพคะ นิ่มไม่ค่อยถนัดเรื่องการลงทุนค่ะ และไอ้ที่ว่าจะได้ค่าตอบแทนสูงๆนั้น นิ่มไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ค่ะ นิ่มไม่ชอบการลงทุน ไม่ชอบความเสี่ยงนะคะ นิ่มอยู่บ้านทำไร่ทำสวน นิ่มก็พอกินพอใช้แล้วนะคะ แล้วมานพก็ถามกับนิ่มไปว่า มันพอจริงๆเหรอครับ กับการทำไร่ทำสวนเนี่ย มันจะมีเงินมากมายพอเหมือนกับการทำร้านทองหรือเปล่าครับน้องนิ่ม แล้วน้องนิ่มมีที่ทางอยู่ประมาณกี่ไร่ล่ะครับ นิ่มก็ตอบกับมานพไปอย่างซื่อๆว่า อ๋อ พอดีนิ่มมีที่นาอยู่ประมาณ100ไร่นะจ๊ะ แล้วก็สวนปาล์มสวนมันอีก ก็รวมๆแล้ว200 กว่าไร่นะจ๊ะ มานพเมื่อได้ยินดังนั้นก็ถึงกับร้องอุทานมาเลยว่า โอ้โห น้องนิ่มนี่มีที่ทางมากเลยนะครับ นี่ถ้ามาแปลเป็นเงินก็เป็นเศรษฐีนีคนหนึ่งเลยนะครับเนี่ย นิ่มรีบตอบกลับมานพไปว่า มันเป็นสมบัติตกทอดจากพ่อของฉันนะจ๊ะพี่ ฉันไม่เคยคิดที่จะขายหรอก ฉันว่าฉันจะเก็บไว้ให้ลูกให้เต้านะจ๊ะพี่ นิ่มคุยกับมานพอีกพักหนึ่งก็ขอตัวกลับ พอเธอขึ้นรถได้ นิ่มรีบพูดกับป้านวลไปว่า โอ้ย คนนี้ก็ยิ่งไม่ไหวแม่ อะไร เจอกันวันเดียว มาชวนให้ฉันขายที่ขายทาง มาลงทุนร้านทอง ฉันไม่เอาหรอกแบบนี้ เกิดหมดเนื้อหมดตัวขึ้นมา ฉันก็แย่นะสิ ไปแม่ ไปอีกบ้านหนึ่ง หลังสุดท้ายแล้วบ้านนี้ ไปบ้านพี่ตั้มกัน ดูสิว่าแกจะว่ายังไง เมื่อก่อนแกหล่อมากเลยนะแม่ ที่ทางแกก็มีเป็นร้อยๆไร่ ไม่แพ้เราเลย ป้านวลจึงบอกกับนิ่มไปว่า ไปหลังเนี้ยเป็นหลังสุดท้ายนะลูกนะ ถ้าไม่ใช่ไม่ชอบ ก็พอแล้วนะ แม่คิดว่าไม่มีใครดีเท่าไอ้แสบผัวเองอีกแล้วแหละ เออนะแม่ ฉันขอดูอีกคนเดียว ถ้าว่ามันไม่ดี ฉันก็ไม่คิดที่จะมีผัวใหม่อีกแล้ว แล้วนิ่มก็พาป้านวลขับรถมาจนถึงบ้านของไอ้ตั้ม ซึ่งตอนนี้ตั้มก็อยู่ในบ้าน นิ่มพาป้านวลเดินเข้าไปในบ้าน สวัสดีจ้ะพี่ตั้ม สวัสดีครับน้องนิ่ม ลมอะไรพัดน้องนิ่มมาเหรอครับเนี่ย โอ้โห พี่ตั้ม อยู่คนเดียวเหรอคะเนี่ย ใช่ครับ พี่เป็นโสดใช้ชีวิตคนเดียวมานานแล้วครับ นิ่มเมื่อเห็นตั้มในตอนนี้ เธอก็ทำหน้าเหยเก แต่ก็คิดว่าไหนๆก็มาแล้ว คุยกับตั้มสักหน่อยหนึ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการน่าเกลียด เพราะตอนนี้สภาพของตั้มมันก็แค่ผู้ชายขี้เมาคนหนึ่ง เธอได้ถามสารทุกข์สุขดิบของตั้ม ตั้มได้บอกกับเธอว่า เขาโดนผู้หญิงหลอก หลอกให้ขายที่ขายทาง เขารักเธอมาก หวังที่จะแต่งงานกับเธอ แต่ผู้หญิงคนนั้นก็มาหลอกเงิน หลอกทองของเขาไปจนหมด ตอนนี้เขาแทบจะไม่เหลือที่ทางเลย และเขายังติดเหล้าอีกด้วย นิ่มคุยได้สักพักหนึ่ง จึงขอตัวที่จะเดินทางกลับบ้าน แต่ก่อนที่นิ่มจะเดินทางกลับ ตั้มก็ได้พูดกับนิ่มว่า น้องนิ่มครับ น้องนิ่มพอมีเงินสดติดตัวมามั่งไหมครับ พอดีเหล้าพี่หมด น้องนิ่มพอจะมีให้พี่ยืมสัก100ไหมครับ นิ่มหันมามองตั้มด้วยความตกใจ แต่เธอก็ยังควักเงิน100 บาทให้กับตั้ม เพื่อที่ว่าจะได้จบๆกันไป นี่จ้ะเงิน100ถ้างั้นฉันขอตัวกลับเลยนะจ๊ะพี่ หวังว่าเราคงจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะ ตั้มด้วยอาการมึนเมาจึงหันไปถามกันนิ่มว่า เมื่อกี้น้องนิ่มพูดว่าอะไรนะครับ อ๋อ ฉันพูดว่า ฉันกลับก่อนนะจ๊ะ เอาไว้มีโอกาสค่อยเจอกัน อ๋อ ครับครับ เอาไว้มีโอกาสค่อยเจอกันนะครับน้องนิ่ม แล้วนิ่มก็รีบพาป้านวลขึ้นรถ ป้านวลถึงกับเปิดฉากพูดกับนิ่มว่า แม่ว่าไอ้คนนี้ยิ่งกว่าคนอื่นเลยนะเนี่ย เมาตั้งแต่หัววัน คงจะเมาทั้งวันทั้งคืน ใช่นะสิจ้าแม่ มันโดนผู้หญิงหลอก หลอกเอาเงินเอาทองมันไปจนหมด ตอนเนี้ยมันติดเหล้า แถมเมื่อกี้ก่อนที่ฉันจะออกมาเนี่ย มันขอเงินฉันอีก100ด้วย แต่ฉันก็ให้มันไป จะได้จบๆกัน ป้านวลจึงพูดกับนิ่มว่า เป็นยังไงล่ะนิ่ม บรรดาแฟนๆเก่าของเองที่เองไปดู เองถูกใจคนไหนมั่ง โอ้ยฉันไม่ถูกใจใครสักคนแหละแม่ คนแรกก็อยากได้ฉันไปปรนนิบัติแม่เขา ฉันไม่เอาหรอก คนที่สองก็จะให้ฉันขายที่ขายทาง พอดีหมดตัวกันพอดี แถมมาเจอไอ้พี่ตั้มอีก ขี้เมาแบบนี้ ฉันต้องคอยมาปรนนิบัติพัดวี ฉันไม่เอาอ่ะ ฉันกลับบ้านดีกว่า ป้านวลจึงบอกกับนิ่มไปว่า ดีแล้วนิ่มเอ้ย กลับบ้านเถอะลูก แล้วเองลองสังเกตดูที่บ้านของเอง แล้วเองจะรู้ว่าใครที่เขารอเองและรักเองมากที่สุด นิ่มเดินทางกลับมาถึงบ้านก็เย็นมากแล้ว พอเธอกลับมาถึงบ้าน เธอก็พบว่า แสบได้ทำกับข้าวกับปลา เตรียมอาหารไว้รอเธอเรียบร้อยแล้ว พอนิ่มกลับมาถึง แสบก็เอ่ยถามนิ่มว่า เป็นไงบ้างนิ่ม ไปเที่ยวหาแม่มา แม่เป็นยังไงบ้าง แล้วนี่ได้อะไรมามั่งหรือเปล่า นี่มากินข้าวเร็ว พี่ทำกับข้าวไว้เยอะแยะเลย มีแต่ของที่นิ่มชอบนะ นิ่มจะไปอาบน้ำก่อนไหม กลับมาเหนื่อยๆ เดี๋ยวพี่จะเตรียมน้ำเย็นๆไว้ให้ แล้วเราจะได้มากินข้าวพร้อมกัน นิ่มเมื่อได้ยินผัวตัวเองพูดแบบนั้น เธอก็ถึงกับน้ำตาไหลออกมา เธอได้กล่าวกับแสบว่า พี่แสบ ฉันขอโทษพี่จริงๆนะ พี่เป็นผัวที่ดีที่สุดของฉัน แต่ฉันนี่มันโง่จริงๆ กลับไม่เห็นค่าของพี่ กลับไปคิดอะไรบ้าๆบอๆ แสบได้ยินดังนั้น ก็ตอบกับนิ่มเมียรักไปว่า ไม่เป็นไรหรอกนิ่ม พี่ก็ต้องขอโทษนิ่มเหมือนกัน ที่พี่วันๆก็ได้แต่ทำงาน ไม่ค่อยได้สนอกสนใจในตัวนิ่มสักเท่าไหร่ แต่นิ่มไม่ต้องกังวลนะ ตั้งแต่ต่อไปนี้ พี่จะให้เวลานิ่มมากขึ้น พี่จะเลิกงานเร็วขึ้น เพื่อที่ว่าเราจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา นิ่มที่ได้ยินผัวพูดดังนั้น เธอก็เดินเข้ามากอดผัวของเธอ และเธอก็คิดว่าเธอนี่มันบ้าจริงๆ มีผู้ชายที่ดีที่สุดอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ทำไมเธอยังคิดที่จะอยากมีผัวใหม่ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ขอบคุณค่ะ